สวัสดีค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาปลูกพริกเนาะค่ะ ก็จะมีอ่า เอฟ ซี ขอเข้ามาเนาะบอกว่าให้พาปลูกพริกแหน่เนาะค่ะ ว่าใส่ดินแบบใด ลงเมล็ดแบบใดเนาะค่ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยอิหยังเนาะสำหรับบำรุงพริกเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้คลิปนี้เนาะค่ะ ผมจะพามาเฮ็ดการปลูกพริกตั้งแต่เริ่มลงเมล็ดจนถึงระยะเก็บเกี่ยวเนาะค่ะ ว่าผมใส่ปุ๋ยแบบใดแล้วก็บำรุงพริกแบบใดเนาะ นี่ก็จะเป็นพริก มื้อนี้จะพามาปลูกอยู่สามสายพันธุ์เนาะค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมดินสำหรับเพาะปลูกกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเนาะค่ะ ผมก็จะใส่ดินเป็นดินออร์แกนิกที่ผ่านการใช้งานมาแล้วเนาะค่ะ ผมจะใส่วิธีตากดินไว้เนาะ แล้วก็พักดินไว้ค่ะ อันนี้เป็นดินเก่าเด้อค่ะ นี่ แล้วหลังจากนั้นผมก็จะผสมปุ๋ย ผู้ใดมีปุ๋ยน้ำปุ๋ยหมัก อันนี้ผมจะใส่เป็นปุ๋ย ปุ๋ยหมักเนาะค่ะ เป็นปุ๋ยหมักหรือว่าจุลินทรีย์หน่อกล้วยเนาะ ผู้ใดจะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้ค่ะ เอาไว้ อ่า ปรับปรุงดิน ปรับปรุงสภาพดินเนาะ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราก็จะมาแบ่งใส่กระถางขนาดเล็กค่ะ ผู้ใดมีถุงดำ อ่า สำหรับชำก็ใส่ได้ แล้วหลังจากนั้นบุ๋มก็จะใส่เนี่ยค่ะ เป็นเมล็ดพริกเนาะค่ะ พริกเมล็ดพริกนี่คือบุ๋มทำการตากมาแล้วเนาะ บุ๋มจะเก็บพริกเมล็ดปีต่อปีเนาะค่ะ มันก็จะหว่านลง อยากปลูกพริกหยังเราก็ลงพริกนั่นน่ะ การเลือกเมล็ดพันธุ์ อ่า หรือว่าสายพันธุ์เนี่ยก็สำคัญเนาะค่ะ ผมจะเลือกจากต้นแม่ที่เขาให้ผลผลิตที่ดีบ่เป็นโรคเนาะ แล้วเขาก็จะให้ลูกดกค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นพริกกะเหรี่ยงค่ะ ส่วนอันนี้เป็นพริกอิหยังน้อ จำบ่ได้ ผมจะปลูกอยู่ประมาณสามสายพันธุ์เนาะค่ะ ในสวนก็สิปลูกพริกอยู่ประมาณสามสายพันธุ์ค่ะ แต่ละปีก็สิได้สายพันธุ์ใหม่ไปเรื่อยๆค่ะ ผมก็เลย แล้วก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์ทุกทุกปีค่ะ นอกนั้นหลังจากนั้นผมก็จะใส่ดินโรยเนาะค่ะ ดินก็จะเปียกๆแหน่เพราะว่าดินโดนฝนเนาะ ก็จะโรยๆแบบนี้เนาะค่ะ มันจะโรยบ่ต้องให้แน่นเนาะ โรยด้านบนขึ้นมาประมาณสักข้อมือหนึ่งค่ะ จากนั้นเราก็จะรดน้ำอีกรอบนึงเนาะค่ะ นี่ น้ำนี่ผมก็จะผสมจุลินทรีย์แล้วเนาะค่ะ เป็นจุลินทรีย์ หลังจากนั้น หลังจากที่พริกงอกขึ้นมาได้ประมาณใบจริงได้ประมาณหนึ่งถึงสองใบเนาะ เมื่อจะทำการแยกเพื่อที่จะอนุบาลค่ะ แยกใส่ในกระถาง หรือว่าอนุบาลใส่ในกระถางให้ต้นกล้าเขาแข็งแรงก่อนที่จะนำปลูกเนาะค่ะ เพราะว่าอากาศอยู่นี่ร้อนเนาะค่ะ ร้อนจัด ถ้าเกิดเราเอาปลูกแบบนี้เลยก็คือ อ่า มันสิบ่ค่อยรอดนะคะ คือตายแดดจั่งซี้นะ ผมก็พยายามที่จะอนุบาลให้เขาแข็งแรงก่อนค่อยเอาปลูกลงในกระถางใหญ่เนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะเฮ็ดแบบนี้ หรือว่าไผจะแยกตอนที่เขาแตกใบ ใบเลี้ยงออกมาได้ประมาณสองใบก่อน หรือว่าเขาเริ่มให้รากแล้วก็ได้ค่ะ แล้วหลังจากที่เราแยกแล้วเรียบร้อยเนาะ มันก็จะมาบำรุงค่ะ หลังให้เราสังเกตได้ว่าเขาติด ติดรากเขาติดแล้วเนาะ มันก็จะมาบำรุงเป็นปุ๋ยกับปุ๋ยบำรุงตั้งแต่บุ๋มลงตั้งแต่ปรุงดินนะคะ เป็นสูตรเก่าสูตรเดิมสูตรเดียวค่ะ สูตรเดียวตั้งแต่เริ่มปลูกจนติดดอกจนว่าเก็บผลผลิตนู่นแหละค่ะ แล้วหลังจากนั้นผ่านไปประมาณสองสัปดาห์เราก็จะได้พริกแบบนี้ หรือว่าเราจะเอา อันนี้มันผมบ่ค่อยมีเวลาปลูกเนาะ มันก็เลยใหญ่จนแตกกิ่งขึ้นมาแล้วค่ะ มันก็เลยจะมาแยก แยกออกเลือกต้นกล้าที่มันสมบูรณ์เนี่ยค่ะ ต้นกล้าที่จะสมบูรณ์ เดี๋ยวผมรดน้ำก่อน รดน้ำให้เปียกให้ชุ่มก่อนเนาะค่ะ ส่วนดินในกระถางนี่ผมก็ปรุงไปแล้วเรียบร้อยเนาะ ปรุงไว้แล้วเป็นสองสามเดือนนู่นล่ะค่ะ ปรุงแล้วแล้วมันก็พักดินไว้ พักดินไว้ตากไว้ พอเราจะมาปลูกเราก็เอาแค่เอาน้ำมารดแค่นี้ค่ะ หลังจากนั้นมันก็จะปลูกลงแบบนี้เนาะ ปลูกลงแบบนี้ก็รดน้ำธรรมดาค่ะ รดน้ำธรรมดา หลังจากผ่านไปหนึ่งถึงสองอาทิตย์กะว่าเขาแตกยอดหรือแตกกิ่งมาแล้ว เราก็จะมาทำการเลือกกิ่งเนาะค่ะ เลือกกิ่งแขนงเพื่อที่จะให้ต้นเขาต้นเตี้ยเนาะ ต้นเตี้ยแล้วก็ได้ทรงพุ่มค่ะ เนี่ยมันจะตัดยอดออกแบบนี้ จะตัดยอดออกทุกกระถางเลยค่ะ ตัดยอดแล้วก็ตัดใบล่างออก ใบล่างที่แก่แล้วหรือว่าลิกิ่งออกค่ะ กิ่งที่เราบ่ต้องการ เราต้องการกิ่งใดเราก็เลือกเอาเนาะ มันสามารถเลือกได้ค่ะ เนี่ย พริกที่เห็นนี่ก็จะเป็นพริกกะเหรี่ยงเนาะค่ะเนาะ แล้วหลังจากนี้ปลูกไปได้ประมาณสามอาทิตย์จะเข้าเดือนหนึ่งเขาก็จะให้ดอกออกมาแบบนี้ค่ะ จะให้ดอกออกมาแล้วก็จะได้กิ่งได้แขนงแบบนี้ แล้วผมก็จะเนี่ยค่ะ ติดดอกติดหยังผมก็จะทยอยเด็ดใบล่างออกค่ะ ทยอยเด็ดใบล่างออกหรือว่าเด็ดใบที่แก่แล้วออกเนาะค่ะเนาะ เพื่อที่จะช่วยให้เขากระตุ้นให้เขาติดดอกออกหน่วยไวๆเนาะ เนี่ยค่ะ สูตรบำ สูตรปุ๋ยก็บ่ต้องถามเด้อค่ะ บ่ต้องถาม เพราะว่าก็เฮ็ดให้เบิ่งอยู่เนาะ <laughs> เนี่ยค่ะ หลังจากหนึ่งเดือนถึงสองเดือน สิเข้าสามเดือนมันก็จะได้ผลผลิตออกมาแบบนี้ ให้เราได้เก็บกิน ง่ายๆค่ะ ปลูกพริก ถ้าเราเลือกสำคัญที่สุดก็คือเลือกเมล็ดพันธุ์หรือว่าเลือกสายพันธุ์พริกมาปลูกเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ให้ผลผลิตออกมาก็ให้ได้เก็บกินแล้วก็ได้ให้เก็บเมล็ดพันธุ์ไปเรื่อยๆ แล้วก็ทุกๆปีเนาะ พริกกะเหรี่ยงพันธุ์เตี้ยเนาะ ถ้าเกิดบ่อยากให้ต้นสูงก็เด็ดยอดไว้ค่ะ เด็ดยอดเพื่อที่จะข่มตาข้างให้เขาแตกข้างออก เนี่ย ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์มาได้เด้อค่ะเด้อ ถ้าอยากให้ดกแบบนี้เราก็ต้องเบิ่งสายพันธุ์พริกพร้อมเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเท่าที่บุ๋มปลูกมาสามสายพันธุ์นี่บุ๋มก็เลือกตั้งแต่สายพันธุ์ที่มันให้ผลผลิตที่ดีเนาะ เพราะว่าบุ๋มเคยเอาพริกจากสายพันธุ์เอามาจากบ้านแล้วเอามาปลูกแล้วก็คือบ่ให้ผลผลิตแบบนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้ในกระถางนี่ก็จะเป็นบักพริกหัวเรือเนาะ พริกขี้หนูหัวเรือพันธุ์ใหม่ก็จะกลายพันธุ์ไปเรื่อยค่ะ ไปพันธุ์ไปเรื่อย กลายพันธุ์ทุกปีเพราะว่ามันปลูกอยู่สามสายพันธุ์เนาะค่ะ มันจะปลูกอยู่พริกช่อ พริกช่อ พริกขี้หนูหัวเรือ แล้วก็จะเป็นพริกกะเหรี่ยงเนาะ ปลูกผสมกันค่ะในสวน ปลูกหลายๆพริก คลิปนี้บุ๋มกะเดี๋ยวจะไปให้เบิ่งเนาะค่ะ บุ๋มกะสิบ่บรรยายเนาะค่ะ บุ๋มจะเปิดเพลงเอาให้ได้เบิ่งจนจบคลิปเลยเนาะค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ ทุกทุกการติดตาม บ่ว่าจะเป็นทั้งใหม่และเก่าเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ